สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงิน สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน หรือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็อาจจะมีตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการงานของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไร ขอดูการงานหน่อยค่ะ เก้าถ้วยนะคะ ไพ่ Judgment ค่ะ ไพ่สามเหรียญนะคะ และเป็นไพ่สามดาบค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ การงานของคุณในเดือนนี้มีข่าวดี อ่า มีข่าวดีนะคะ ใครที่ อ่า ต้องการนะคะ อยากจะ อยากจะย้ายงาน อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะได้ อ่า เขาเรียกว่าสัมภาษณ์งานใหม่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ตัวคุณนะคะ จะได้รับโอกาสดีๆเหล่านั้น ด้วยเช่นเดียวกัน จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ ใครที่เขาเรียกว่าทำงานอยู่ตรงนี้มานานแล้ว แล้วถึงขั้นตอนการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อ่ะ มีเกณฑ์มีโอกาสได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือใครที่ติดขัดในเรื่องราวของการงานอยู่ต้องการการเขาเรียกว่าความช่วยเหลือต้องการคำแนะนำนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือหรือว่าคำแนะนำจากเพื่อนร่วมงานจากบอส หรือว่าจากคนรอบข้างคุณเป็นอย่างดีนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า การงานของคนที่ว่างงานอยู่แล้วต้องการที่จะเขาเรียกว่าหางานนะคะ จะได้รับข่าวดีไหม อย่างที่ไปบอกค่ะว่าใครที่หางานอยู่ให้ให้หาเยอะๆ ให้หาไว้เยอะๆ นึกออกปะ ในเดือนนี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้รับการตอบรับจากบริษัทหรือว่าจากองค์กรนะคะ ที่คุณไปสัมภาษณ์นะคะ แต่นะคะคุณอาจจะเขาเรียกว่าพอมีไพ่สามดาบขึ้นมามันจะมีความจุกจิกอยู่ในนั้นนิดนึง อย่างเช่นคุณได้งานที่บริษัทนี้แต่ว่าต้องเดินทางไกลอ่าประมาณนี้นะคะ หรือนะคะคุณอาจจะได้งานที่บริษัทนี้แหละ แต่ว่าอาจจะเป็นตำแหน่งอื่นที่ว่างงานอยู่ แล้วตำแหน่งที่คุณไปสมัครอาจจะไม่ได้ว่าง แต่แต่ถ้าคุณสามารถที่จะทำตำแหน่งอื่นที่ว่างอยู่ในในองค์กรนั้นได้ คุณก็จะได้รับโอกาสนั้นนะคะ มันคือมันจุกจิกใจนิดนึงอะค่ะ แต่ถามว่ามันโอเคไหมมันโอเค นะคะ ในส่วนของคนที่ทำงานประจำนะ เป็นพนักงานเงินเดือนนะคะ เป็น ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะคะ หรือว่าเอกชนก็ตาม ในเดือนนี้นะคะ ถ้าหากว่ามีโอกาสอะไร เอ้ย เขาเรียกว่ามีปัญหาอะไร สามารถที่จะปรึกษาคนรอบข้าง ปรึกษาเจ้านาย เพื่อนร่วมงานนะคะ ได้รับการตอบรับ ได้รับความร่วมมือ ได้รับ เขาเรียกว่าอะไร คำแนะนำนะคะ คำชี้แนะเป็นอย่างดีนะคะ ทีนี้ คุณถ้าหากว่าใครทำผลงานไว้นะคะ ในเดือนนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ เอ่อ เขาเรียกว่าโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ อาจจะมีข่าวสารดีๆเข้ามา ได้รับข่าวดีเข้ามา หรือคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานที่สำคัญสำคัญนะคะ ให้รับผิดชอบก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะ สำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการ เป็นนายตัวเองนะคะ เป็นเจ้าของบริษัทไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะ ทำธุรกิจส่วนตัว ในเดือนนี้นะคะ ก็มองว่าลูกค้าเก่า อ่า บอกต่อกันเยอะๆเข้ามานะคะ คุณจะได้ทั้งลูกค้าเก่า ลูกค้าใหม่ connection อื่นๆที่บอกต่อนะคะ เข้ามานะคะ ก็มองว่าเป็นโอกาสดีนะคะ ใน ในธุรกิจของคุณนะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะขายดิบขายดีมากๆ จนเกิดปัญหาเกิดขึ้น อ่า ปัญหาเกิดขึ้นก็คือผลิตไม่ทัน ของไม่พอส่ง ของส่งไม่ทัน อะไรประมาณนี้นะคะ ก็มองว่า อยากจะให้ให้มองวิกฤตตรงนี้ให้มันเป็นโอกาสนะคะ ไพ่บอกว่าจะมีข่าวดีๆเข้ามา ลูกค้าก็จะเยอะมากขึ้นนะคะ connection ดีๆก็จะเข้ามาเยอะขึ้น แล้วตัวคุณก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะขยับขยาย มองหา connection มองหาตลาด ที่จะขยับขยายธุรกิจของคุณได้ในเดือนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับบริวารนะคะ บริวารก็มองว่ายังสามารถที่จะควบคุมได้นะคะ แล้วก็เขาก็อยู่ในโอวาทดีนะคะ อาจจะมีปัญหาจุกจิกบ้าง แต่ก็สามารถที่จะควบคุม control ได้นะคะ เป็นประมาณนี้ในเรื่องราวของการงานนะ สำหรับในเรื่องราวของการเงินชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ขอดูการเงินหน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะเข้ามา ใน ใน ในหน้าไพ่ของการเงินเช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็นไพ่หกเหรียญนะคะ เด็กถือไม้เท้า ไฮโรแฟนต์ค่ะ และเป็นไพ่สี่ดาบนะคะ การเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในเดือนนี้ตัวคุณจะใจบุญเป็นพิเศษนะคะ ก็จะมี ซองขาวซองผ้าป่านะคะ งานทำบุญงานบวชนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ จะมีคุณจะมีเกณฑ์เสียเงินไปกับการทำบุญ การช่วยเหลือคนนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งมีคนเข้ามาหยิบยืม ขอหยิบขอยืม ของคุณเช่นเดียวกัน แล้วคุณก็จะใจดีให้เขาด้วยตรงนี้นะคะ ก็มองก็ดูแล้วกันพิจารณาแล้วกันนะคะ ว่าคนที่ เข้ามาขอหยิบยืมนะคะ ตัวคุณลองดูเครดิตเขาไหมว่าเขามีเครดิตดีไหม เขามีศักยภาพที่จะคืนไหม หรือว่าเขาไว้ใจได้ไหม อะไรประมาณนี้ก็ค่อยดูเป็นเคส by เคสไปก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของโชคลาภ โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ไมค์มองว่าก็ยังไม่มีนะคะ เนาะ ก็มองว่าให้ ให้ ให้บริหารจัดการเงินให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะมีการเขาเรียกว่ามองช่องทางในการลงทุนใหม่ๆด้วยนะคะ ตรงนี้ก็อยากจะให้ศึกษาให้ดีๆนะคะ ในช่องทางที่คุณต้องการจะลงทุนด้วยนะคะ ในเรื่องราวของการเงินเนาะ แล้วก็จะหมดเงินไปกับการ เอ่อ ซื้อประกันนะคะ เอ่อ รักษาดูแลสุขภาพของตัวเองหรือว่าคนรอบข้างด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ รวมถึงการทำบุญเสริมดวงนะคะ ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนกรกฎาคมเป็นอย่างไร มาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ชีพจรลงเท้าด้วยนะคุณ ไพ่สองดาบนะคะ ไพ่ห้าถ้วยค่ะ และเป็นไพ่เจ็ด ดาบนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ไพ่อยากจะบอกและเตือนอะไร ไพ่อยากจะบอกว่าให้ให้ระมัดระวังการเดินทางนะคะ เอ่อ ใครที่เดินทางกลางคืนขับรถบ่อยๆนะคะ เอ่อ ระมัดระวังเนาะ ให้ ให้เขาเรียกว่าให้รอบคอบให้อย่าประมาทนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องราวของ ทรัพย์สินสูญหาย ไม่ว่าคุณจะวางหายเองหรือว่า มีคนมาหยิบไปขโมยไปตรงนี้นะคะ ก็อยากจะให้ระมัดระวังแล้วก็รอบคอบให้ดีในเรื่องราวของของหายทรัพย์สินสูญหายด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็การทำบุญเสริมดวงของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ นอกจากที่ตัวคุณจะเขาเรียกว่าทำบุญเกี่ยวกับ ในทางพระพุทธศาสนาแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ทำบุญเกี่ยวกับคนเขาเรียกว่าคนพิการนะคะ พิการทางด้านสายตาการมองเห็นนะคะ คุณอาจจะ เขาเรียกว่าบริจาคหรือว่าช่วยเหลือ คนมูลนิธินะคะ เกี่ยวกับ ผู้พิการทางการมองเห็น อ่า จะเป็นประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างได้นะคะ ก็ใกล้ที่จะเข้าพรรษาแล้วนะคะ ก็จะมีหลอดไฟ มีเทียน มีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็สามารถที่จะ ทำบุญนะคะ เพื่อที่จะเสริมดวงให้กับตัวคุณได้นะคะ นอกจากที่คุณจะ เอ่อ เขาเรียกว่า ทำทานแล้วคุณก็ยังทำบุญได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วมีไพ่พระขึ้นมาด้วยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ถ้าหากว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ทำบุญเกี่ยวกับการบวชพระบวชเณรนะคะ หรือเอ่อการสร้างพระอ่าประมาณนี้นะ ก็สามารถที่จะทำได้เพราะว่าเป็นบุญใหญ่มากๆนะคะ จะเสริมบุญให้กับคุณได้ เขาเรียกว่ามี มี มีอะไรที่หนุนนำให้ชีวิตคุณเนี่ยดีขึ้นนะคะ รวมถึงการสวดมนต์ภาวนานะคะ นอกจากที่เราจะทำบุญแล้วเราก็ต้องทำ เขาเรียกว่าทำตัวเองด้วยนะคะ จะได้มีสติทุกๆครั้งที่คุณจะลงทุนจะทำอะไรก็ตามนะคะ ก็อยากจะให้คุณเนี่ยคล้องสติตัวเองไว้นะคะ ก็มองว่าสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ในส่วนของ อ่า บางครั้งบางทีคุณต้องการที่จะตัดสินใจในเรื่องอะไรสำคัญสำคัญก็ตามนะคะ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องราวของความคิดความเครียดวิตกกังวล อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรที่ร้ายแรงเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ชาวราศีสิงห์ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆ ใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ